บทที่ แปดร้อยยี่สิบสี่ Jiang Feng เคลื่อนไหวตระกูลชูมีพลังมากหรือไม่ ในฐานะตระกูลหมายเลขหนึ่งของประเทศตระกูลชูมีภูมิหลังที่แข็งแกร่งแต่แล้วตระกูลชูต่อหน้าหลงเหมินคืออะไรแม้ว่าชายชราชูจะตื่นแล้วในตอนนี้เขาก็ต้องแสดงความเคารพด้วยความเคารพเมื่อเขารู้ตัวตนของเขา สำหรับคนที่อยู่ต่อหน้าเขาในสายตาของ Jiang Feng พวกเขาเลวร้ายยิ่งกว่าขยะ Jiang Feng ยิงในเวลานี้โดยไม่รอให้คนเหล่านี้คุกเข่าต่อหน้าเขาและร้องขอความเมตตาเพราะ Jiang Feng ได้ไล่คนเหล่านี้ออกไปแล้วและพวกเขาไม่มีคุณสมบัติที่จะคุกเข่าและร้องขอความเมตตา เขาริเริ่มเพื่อช่วยมิสเตอร์ชูทั้งหมดเป็นเพราะเซียวจ้าน หลังจากสามปีในฐานะผู้ชายที่แต่งงานแล้ว Jiang Feng ก็มีแต่เซี่ยวจานเป็นเพื่อนและนี่เป็นครั้งเดียวที่เซี่ยวจานขอร้องตัวเองและนี่เป็นครั้งแรกและครั้งเดียวที่ Jiang Feng ทำข้อยกเว้นในการไปพบแพทย์เช่นนี้เข็มหล่นเข็มเงินเจ็ดเล่มมีรูปร่างเหมือนช้อนคว่ำและทันใดนั้นก็แทงเข้าที่ศีรษะของเม่อชูและเข็มเงินแต่ละเล่มก็สั่นด้วยความถี่ที่แปลกมาก วินาทีต่อมา Jiang Feng หยิบมีดผ่าตัดบนโต๊ะผ่าตัดและแทงไปที่หน้าผากของโอมาสเตอร์ชูโดยตรงมีดหล่นเหมือนภาพติดตา อาคุณจะทำอะไรเกาคิงยุนยังไม่หายจากความกลัวและความตกใจในขณะนี้เขาแทงหน้าผากของเม่อชูโดยตรงด้วยมีดผ่าตัดและตำหนิเขาโดยไม่รู้ตัวโดยต้องการหยุดเขา หลังจากทำงานในโรงพยาบาลมาหลายปีเขาไม่เคยเห็นใครแทงหน้าผากคนไข้โดยตรงด้วยวิธีที่ง่ายและหยาบคายเช่นนี้นี่ไม่ใช่การช่วยชีวิตแต่เป็นการฆ่าคนสิ่งนี้เกินกว่าความรู้ความเข้าใจของเขาโดยสิ้นเชิง มิสเตอร์ชูกำลังจะตายแล้วมิสเตอร์ชูมีความหวังเพียงเล็กน้อยที่จะรอดชีวิตหลังจากที่เขาแทงเขาลงไปเป็นไปได้ไหมว่าถังขยะใบนี้เพิ่งได้ยินการสนทนาในวอร์ดนี้ เมื่อกี้ชูเทียนยูบอกว่าถ้าเมื่อชูตายพวกเขาทั้งหมดจะถูกฝังไปกับเขาขยะชิ้นนี้กำลังแก้แค้น นี้คือการตายด้วยกัน เมื่อคณบดีเกาเห็นฉากนี้เขาตกใจมากจนวิญญาณกระโดดออกมา ความหวังอันริบหรี่ที่เขามีต่อ Jiang Feng พลันหายไปเขาตะโกนด้วยความกลัวและต้องการที่จะหยุดมันเกาทงเว่ยและผู้เชี่ยวชาญคนอื่นๆก็ตะโกนด้วยความตื่นตระหนกเกือบจะพร้อมกัน แม้แต่ชูเทียนยูที่เต็มไปด้วยความหวังสำหรับ Jiang Feng ในตอนนี้ก็อดไม่ได้ที่จะสั่นเมื่อเธอเห็นฉากนี้และดวงตาของเธอก็สั่นไหวอีกครั้งเธออยากจะหยุดมันด้วยแต่มันก็สายเกินไป คลิก กริดตกลงไปแล้วกระดูกหน้าผากถูกแทงโดยตรงและเลือดสาดกระเซ็นไปทุกที่ในหอผู้ป่วยหนักทุกคนเห็นฉากนี้ในความเงียบ Jiang Feng ชายหนุ่มฆ่านายเก่าชูต่อหน้าทุกคน โดยเฉพาะอย่างยิ่งชูเทียนเย่จิตใจของเธอยิ่งซีโดเซียว พวกเขาตกใจ แต่ Jiang Feng ไม่หยุดทันทีที่กริดหล่นลงเขารีบดึงมันออกมาอีกครั้ง จากนั้น Jiang Feng หยิบแหนบปลายแหลมออกมาจากโต๊ะผ่าตัดและทิ้งมันอีกครั้ง เมื่อดึงแหนบแหลมคมออกมาอีกครั้ง จู่ๆปรสิตที่เกือบจะเหมือนกับตัวก่อนหน้าก็ปรากฏตัวขึ้นที่ปากแหนบ ปรสิตตัวผอมๆเท่าเส้นผมยาวประมาณหนึ่งนิ้วและดิ้นรนและดิ้นไปมา ทันทีหลังจากนั้นมือของ Jiang Feng ก็สั่นไหวอีกครั้งอย่างรวดเร็วและการเสื่อมสภาพของ Jiang Feng การปิดกะโหลกและการเย็บแผลเกือบจะเสร็จสิ้นในคราวเดียวและความเร็วในการผ่าตัดของ Jiang Feng นั้นเร็วมากจนไม่มีใครมองเห็นได้ชัดเจน กระบวนการทั้งหมดตั้งแต่การเคลื่อนไหวของ Jiang Feng จนถึงการหยุดของ Jiang Feng ไม่เกินหนึ่งนาทีดีดี ทันทีที่มือของ Jiang Feng หยุดลงเครื่องมือวัดตัวบ่งชี้ชีวิตทั้งหมดที่อยู่หน้าเตียงในโรงพยาบาลก็เริ่มทะยานขึ้นด้วยความเร็วที่น่าตกใจจากสถานะที่เกือบจะหยุดก่อนหน้านี้ ความดันโลหิตการเต้นของหัวใจคลื่นสมองและอื่นๆฟื้นตัวอย่างรวดเร็วอย่างไม่น่าเชื่อหลังจากหายใจ สองถึงสาม ครั้งพวกเขาก็กลับสู่ค่าปกติเมื่อมองท้องฟ้า อาการชักบนร่างกายของเมอร์ชูก็หยุดลงเช่นกันเลือดออกใต้ผิวหนังลดลงเลือดออกจากปากและจมูกหยุดลงและแม้แต่ใบหน้าที่ซีดและเจ็บปวดของเขาก็เริ่มกลับมามีเลือดฝาดในขณะนี้ แม้แต่เปลือกตาของนายชูก็ขยับเล็กน้อยมิสเตอร์ชูลืมตาขึ้นดวงตาของเมอร์ชูดูเหมือนจะเต็มไปด้วยความสับสนเขาตื่นขึ้นมา ที่นี่คือที่ใด อะไร วอร์ดตกอยู่ในความเงียบทุกคนโดยเฉพาะดีนเกาและผู้เชี่ยวชาญรู้สึกเหมือนเห็นภาพหลอนที่น่ากลัวเมื่อพวกเขาเห็นภาพนี้ ตอนที่ แปดร้อยยี่สิบห้า ในหนึ่งนาทีขยะนี้ดึงนายชูที่ตายแล้วกลับมาจากประตูนรกจริงๆเอาชีวิตของคุณคืนจากเงื้อมมือของหลอดหยานยังตื่นทันไหมนี้มันเป็นไปได้อย่างไร ทำไมพวกเขาไม่เคยเห็นหรือได้ยินวิธีการรักษาแบบนี้ นั่นดูเหมือนจะเป็นวิธีการฆ่าคนดังนั้นพวกเขาจะช่วยชีวิตผู้คนได้อย่างไร เกิดอะไรขึ้นกับปรสิตในสมอง ดีนเกาและกลุ่มผู้เชี่ยวชาญตกตะลึงและงุนงงในเวลานี้ถึงตอนนี้พวกเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่า Jiang Feng ทำอะไรในนาทีนั้น ดวงตาของชูเทียนยูก็หมองคล้ำเช่นกันเธอจ้องไปที่ Jiang Feng อย่างว่างเปล่าและยังไม่หายดีจนถึงตอนนี้ ในขณะนี้ Jiang Feng ไม่ได้พูดอะไรสักคำหันหลังกลับและเดินตรงไปที่ประตูทางฉือเจียแพทย์อัจฉริยะอันดับหนึ่งในเซ็นทรัลเพลนไม่สามารถเข้าใจเทคนิคการแพทย์ที่เขาเรียนรู้ในลองเมนมิดเดิลสคูล นับประสาอะไรกับพวกเขา เจียงคุณเจียงโปรดอยู่ต่อคุณช่วยชีวิตปู่ของฉันตระกูลชูของฉันควรขอบคุณอยู่แล้ว นี่คือเช็คหนึ่งร้อยล้านใบและ black card ของตระกูลชูของเราคุณเก็บไว้ก่อนตราบใดที่ปู่ของฉันฟื้นตัวอย่างสมบูรณ์ พวกเราฉันอยากจะขอบคุณ ฉู่เทียนเย่ในที่สุดก็สงบสติอารมณ์ได้ในตอนนี้เธอรู้สึกตกใจและมีความสุขจากนั้นเธอก็พูดด้วยความเคารพในฐานะประธานาธิบดีหญิงที่ห่างเหินมาโดยตลอดนี่เป็นครั้งแรกที่เธอใช้สิ่งนี้ น้ำเสียงเพื่อสื่อสารกับผู้อื่นพูด ไม่จำเป็นฉันแค่ได้รับความไว้วางใจจากคนอื่นเฮ้ถ้าเป็นแค่คุณคุณมีคุณสมบัติที่จะขอให้ฉันดำเนินการหรือไม่ อย่างไรก็ตาม Jiang Feng ไม่มีความตั้งใจที่จะหันศีรษะกลับมาด้วยซ้ำชั่วขณะและหันซ้ายหันขวากาในห้องผู้ป่วยหนักหมายเลขหนึ่งดวงตาของทุกคนแทบจะถลนออกมาในเวลานี้พวกเขาตกใจมาก หนึ่งร้อยล้านบวกกับใบดำของตระกูลชูและชูเทียนยูกล่าวว่ายังมีคำขอบคุณอีกมากมาย สิ่งเหล่านี้เพียงพอที่จะทำให้ผู้เชี่ยวชาญและแพทย์ผู้มีชื่อเสียงจำนวนนับไม่ถ้วนคลั่งไคล้ขยะที่ปฏิเสธไม่ได้ ไม่แม้แต่จะสนใจที่จะมองครั้งที่สองเขายังพูดโดยตรงว่าถ้าไม่ใช่เพราะเซียวจ้านตระกูลชูก็ไม่มีคุณสมบัติที่จะขอให้เขาเคลื่อนไหว พวกเขาตกใจมากจนแทบจะไม่เชื่อสายตาหรือหูของพวกเขาในขณะนี้ ในเขตของกองอี้อิงเก้กองอี้อิงเก้ตื่นขึ้นแล้วเมื่อ Jiang Feng กลับมา Jiang Feng ฉันอยากกลับบ้าน กองอี้อิงเก้ตื่นขึ้นแล้วครั้งหนึ่งและ Jiang Feng ได้ปลอบโยนเธอแล้วในเวลานี้ Jiang Feng รู้สึกเจ็บปวดอีกครั้งเมื่อเขาเห็นใบหน้าซีดของกองอี้อิงเก้ในเมื่อคุณต้องการจะกลับกลับไปกันเถอะ Jiang Feng พูดเบาๆและตบไหล่ของกองอี้อิงเก้เบาๆ Jiang Feng ทำไมทำไมพวกเขาถึงทำเช่นนี้ แม้ว่าจะมีความขุ่นเคืองแต่เราทุกคนก็มีสายเลือดของตระกูลกองพวกเขาจะโหดร้ายเหมือนเมื่อก่อนได้อย่างไร จุดจุดจุดอัญญประกาศคู่น้ำตาของกองอี้อิงเก้หยดลงมาเหมือนธนาคารราวกับว่าด่านสุดท้ายของการป้องกันทางจิตใจพ่ายแพ้การผลักดันของกองกีอังเกียนเกือบจะทำลายความปรารถนาสุดท้ายของเธอที่มีต่อครอบครัวกองไทย Jiang Feng รู้สึกเจ็บปวดในใจเมื่อเห็นลูกแพรของกองอิงบานท่ามกลางสายฝนกลับบ้านกันเถอะ Jiang Feng กอดกองอี้อิงเก้อย่างอ่อนโยนและในขณะเดียวกันดวงตาของ Jiang Feng ก็แสดงความโกรธอย่างแท้จริง ครั้งนี้ตระกูลกงได้สัมผัสนิลินของ Jiang Feng อย่างสมบูรณ์ พระราชวังกำลังจะจบลง หญิงชรากองและสมาชิกระดับสูงของตระกูลกองคราวนี้เขาจะกลับไปและทำให้ทั้งตระกูลกองสั่นสะเทือนพวกเขาฆ่าตัวตายหมดแล้วเวลาแห่งความสยดสยองไม่รู้จบของพวกเขากำลังจะมาถึง บทที่ แปดร้อยยี่สิบหก ทันทีที่ท้องฟ้าสว่าง Jiang Feng พากองอี้อิงเก้ที่ต้องการกลับบ้านและขับรถตรงไปยังทางด่วนในทิศทางของเมืองจงยวน เพียงหนึ่งชั่วโมงหลังจาก Jiang Feng ออกจากซ่างไห่ก็เกิดแผ่นดินไหวขึ้นในวงการแพทย์ของซ่างไห่ เกาคิงยุนผู้อำนวยการของซ่างไห่โนหนึ่ง People's Hospital ถูกจับกุมโดยตรงใน สิบเอ็ด ข้อหารวมถึงการทุจริตการใช้อำนาจโดยมิชอบเพื่อผลประโยชน์ส่วนตัว การปกปิดการวินิจฉัยที่ผิดพลาด และการขายต่อเวชภัณฑ์ เขาถูกตัดสินจำคุก สิบห้า ปีอย่างไม่เป็นทางการ เกาทงเว่ยหลานชายของเกาคิงยุนถูกเพิกถอนใบอนุญาตทางการแพทย์โดยตรงยึดเงินที่ขโมยมาทั้งหมดและถูกไล่ออกจากวิชาชีพทางการแพทย์ในข้อหาก่ออาชญากรรม แปด ประการ รวมถึงค่าปริญญา การเรียกรับผลประโยชน์จากผู้ป่วยและเจ้าของครอบครัว และการซื้อและขายยาปลอม หวงชิวชาญ เจ้ายูอันมิ่ง โจชูยุนและผู้เชี่ยวชาญอีก สิบสาม คนจาก First People's Hospital ถูกอายัดเงินทั้งหมดที่ถูกขโมยไปในข้อหาก่ออาชญากรรม ห้า คดีได้แก่การรวมตัวเพื่อปกปิดความเจ็บป่วย ขโมยเครดิต และรับผลประโยชน์จากครอบครัวผู้ป่วย พวกเขายังได้รับลงโทษครั้งใหญ่ครั้งเดียวและระงับคุณวุฒิทางการแพทย์สองปี ทันทีที่ประกาศนี้ออกมาวงการแพทย์ในเซี่ยงไฮ้ก็ต้องตกตะลึงทันที โรงพยาบาลประชาชนแห่งแรกของเซี่ยงไฮ้มีชื่อเสียงมากในเซี่ยงไฮ้และเกาคิงยุนมีภูมิหลังที่ลึกซึ้ง ตามข่าวลือเขาเกิดในตระกูลเกาที่มีชื่อเสียงและพ่อแม่ของเขาเคยอยู่ในตำแหน่งสูง ผู้เชี่ยวชาญอื่นๆก็มีภูมิหลังบางอย่างเช่นกัน กล่าวได้ว่า First People's Hospital เกือบทั้งหมดฝังรากลึกอยู่ในเซี่ยงไฮ้แต่ตอนนี้เขาถูกยึดครองโดยรัง หลายคนไม่เชื่อเลยทีแรกคิดว่าเป็นข่าวลือแต่แล้วด้วยความดังของช่องต่างๆ